เรื่องของสถานการณ์น้ำก็ยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างที่จังหวัดระยองที่ทับมานะครับ
ครับ ครับ
เมื่อคืนนี้มีฝนตกมาตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าของวันนี้
ครับ
ทำให้ถนนบายพาสสาย 36 ทั้งขาเข้าขาออกเมืองระยองเนี่ยน้ำท่วม3จุดรอยเดิมนะครับรถก็เลยชะลอตัวขณะที่ในเขตเทศบาลนครระยองก็มีน้ำท่วมถนนหลายๆจุดด้วยกันครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบริเวณถนนบายพาสสาย 36 ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองช่วงหลักกม. 42 หน้าบริษัทไทยวัฒน์ขาเข้าขาออกเมืองระยองก็มีน้ำท่วมผิวจราจรเนื่องจากว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมากระทั่งจนถึงเช้า ทำให้น้ำไหลหลากเข้าท่วมบริเวณถนนดังกล่าวระดับน้ำก็อยู่ที่ประมาณ 50 เซนติเมตร การจราจรก็ผ่านได้เพียง1ช่องทางเท่านั้น ซึ่งบริเวณตรงนี้ก็เป็นจุดเดิมที่เคยมีน้ำท่วมขังมาแล้วที่ทับมานะครับถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้ ก็เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองนะฮะทำให้รถเนี่ยชะลอตัวเมื่อเช้านี้นะครับรถเล็กหลายคันก็ไม่กล้าผ่านต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นแทน โดยเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงระยองก็มาคอยอำนวยความสะดวกผู้ใช้รถใช้ถนนที่สัญจรไปมาพร้อมกับนำรถและเครื่องจักรมาเปิดทางระบายน้ำให้ไหลได้เร็วขึ้น ขณะเดียวกันในเขตเทศบาลนครระยองก็มีน้ำท่วมขังหลายจุดด้วยกันครับโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกไฟจราจรเกาะกลอย ระยองบ้านค่าย
ครับ
ขาเข้าและขาออกเมืองระยอง ตรงนั้นก็มีน้ำท่วมขังระยะทางประมาณสักครึ่งกิโลเมตรนะครับระดับน้ำ 30 เซนติเมตรรถก็ยังสามารถผ่านได้ ส่วนที่บริเวณสี่แยกไฟจราจรหน้าบริษัทมิตรยนต์ถนนสายจันทอุดมตัดกับถนนสายค2ก็มีน้ำท่วมขังสูงเช่นเดียวกัน ถนนค2หลังตลาดสดสตาร์ระยองและก็ภายในตลาดศูนย์การค้าสตาร์ระยองนี่ก็ท่วมครับ แล้วก็ที่บริเวณหน้าร้านจำหน่ายสินค้าส่งร้านวันมีน้ำท่วมขังสูงกว่า 50 เซนติเมตรบางจุดก็ท่วมสูงกว่า 1 เมตรเนื่องจากว่าน้ำไม่สามารถระบายได้ทันรถเล็กก็ไม่สามารถผ่านได้ ซึ่งรถเล็กบางคันก็เสี่ยงลุยน้ำบางคันเครื่องดับเลยนะครับต้องช่วยกันเข็นทุลักทุเลท่ามกลางสายฝนที่ยังตกอยู่เมื่อเช้าเพื่อให้พ้นจุดที่น้ำท่วมขังครับ